เขาเห็นหลงแต่ไม่เห็นเพ่งค่ะ
ไม่เป็นไร
没关系的。
เวลาที่หลงอะตอนนั้นไม่เพ่ง
当迷失的时候，那一刻是没有紧盯的。
ถ้าเพ่งแล้วก็
如果紧盯，
รู้มี
然后
เขาบอกว่ารู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา
一直在觉知自己，
ถ้าเมื่อไหร่ที่รู้สึกตลอดเวลา
什么时候一直在觉知，
ตอนนั้นเราเริ่มเพ่งแล้ว
那一刻已经开始紧盯了。
ตอนนี้ลงไปแช่
现在
เริ่มแช่เข้าไปที่ร่างกายมากขึ้นแล้วรู้สึกไหม
浸泡在身体更多了，感觉得到吗？
ใครพยักหน้าแบบนี้มั้ง เวลาปกติอะ
谁是平常谁是这样点头的吗？
ไม่ใช่ใช่ไหม แสดงว่าไม่ปกติ
不是的，对吗？
นึกออกไหม
这个是不平常、不正常，对吗？
ถ้าปกติต้องเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
正常是这样点头，对吧？
ให้มันเกิดสภาวะก่อน
先让它升起境界，然后再知道。
แล้วค่อยรู้ แต่นี่พยายามจะ
现在努力的在知道，
ให้รู้ เห็นป่ะ ดักรู้
对吗？是守着去观，守着去知道，是
เนี่ยผิด 3อย่างที่หลวงพ่อบอก
三个
ก่อนรู้ไปดูว่ามันมีอะไรให้รู้บ้าง
错的风格。之前
พยายาม
他们说有什么
จะบิ้ว
要去
สร้างความรู้สึกตัว
观的，然后去
แล้วก็รู้ แล้วก็พยายามจะรู้ชัดๆชะโงกเข้าไปจับจ้องเข้าไป
建造觉知自己。然后第二个就是想要清晰的，然后就去抓住它，想要清晰的知道，然后知道了之后
แล้วก็ รู้แล้ว ไม่เป็นกลาง ก็จะแทรกแซงเข้าไปแก้ไขมัน
不中立，他就去干预改造它。
ผิดอยู่3อย่างนี้แหละ
这个就是错的三点，
เรา ห้ามไม่ได้หรอก มีหน้าที่รู้ทันมัน
禁止不了的。有职责及时的知道它，它就会慢慢的
แล้วมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น
好起来更多。
เพราะอะไรมันจะไม่ทำนานแช่นานบังคับนาน
为什么？因为他就不会做很久，浸泡很久，或者是紧盯打压很久，
เพ่งนาน หรือเข้าไปแทรกแซงแก้ไขตลอดเวลา
或者进去一直
หรือชะโงกไปตลอดเวลา
改造干预，或者是一直探头，
แต่ห้ามได้ไหมสภาวะต่างๆนี้มันยังมีอยู่
但是禁止得了吗？这些境界还是依然存在的，因为他习惯了，
เพราะมันเคยชินจิตมันยังไม่ค่อยฉลาด ยังฉลาดไม่มากพอ
心
มันก็จะชะโงกไปแบบนี้
还不够聪明，他就会这样愚蠢着，
หรือบางทีก็เข้าไป สร้างความรู้สึกตัว
或者是有的人是
ไม่เป็นไรขณะที่แช่ลงไปแล้วสร้างความรู้สึก
建立出来这个觉知自己，什么时候
พยายามจะสร้างความรู้สึกตัวจิตมันจะแนบไปเข้าเคลียร์อยู่กับกรรมฐาน
浸泡或者是努力的建造这个觉知自己，心就跟业处打成一片。
ถ้าเราไม่ได้เพ่งมากไม่ได้ใช้แรงเยอะ
如果我们没有特别紧盯、特别用到力量的话，心就可以得到休息。
จิตมันได้พัก เวลาที่มันอยู่ที่ใดที่หนึ่งอะ
当他在一个地方的时候，明白吗？
นึกออกไหม จับอยู่ที่ใดที่หนึ่ง มันไม่วิ่งแส่สาย
抓到一个地方，他没有到处跑，他就会得到力量，他就可以得到休息。
มันก็ไม่ค่อยเหนื่อย มันได้พัก แต่ถ้าเพ่ง มันแทนที่มันจะได้พัก
但如果紧盯，
มันไม่ได้พัก มัน
他没有得到休息，
กับการเพ่งคือการใช้แรง
他是要用到力量紧盯的。
พอใช้แรงแทนที่จะได้แรงมันกลายเสียแรง
当用到力量，就没有得到力量，反而损失了力量，明白吗？
นึกออกไหม แต่จริงๆอะไม่เพ่งเยอะเราแต่จะเพ่งตอนที่เจตนาจะปฏิบัติ
但事实上不太紧盯的，但是如果刻意修行的时候就会紧盯，
ห้ามไม่ได้
禁止不了的。
เพราะฉะนั้นไปดูตัวไหนรู้ป่ะ
因此，去观哪个知道吗？
ตัวที่เวลาอยากปฏิบัติ
当想要修行的时候去观这个，或者是刻意要修行的时候去观这个，
หรือเวลาเจตนาจะปฏิบัติ มันจะมีตัวนี้แหละที่จะบงการเข้าไป
就会有这一个。
เราคอยรู้ทันมันก่อน
我们及时的知道它，
แล้วก็ปฏิบัติ
然后再修行。
แล้วอีกตอนหนึ่งที่มันจะเริ่มจะพยายามเพ่งกรรมฐานก็คือ
当努力的去紧盯业处的时候，
ตอนที่มันหลงไปนานอ่ะ
他迷失的不久，
ไม่ค่อยมีสติแล้วก็หลงหายไปเลยอ่ะ มันจะรู้สึกว่าโอ้โหไม่ดีเลยหลงไปต้องนาน
然后不太有觉性，然后就一直迷失，然后就会觉得，
ไม่ชอบ
哎，迷失了很久，不喜欢，
ก็จะมาเพ่งกรรมฐาน
他就会紧盯业处，
จับกรรมฐานมากขึ้นแน่น
然后更多的抓的这个
มันก็จะหนักมากขึ้นมากขึ้น
业处，然后他就会越来越沉重，禁止不了的，及时的知道它，
ห้ามไม่ได้ รู้ทันมัน รู้ทันแล้วยังไงถามว่ามันยังเป็นอยู่ไหมเป็นแต่มันจะเป็นน้อยลงสั้นลงสั้นลง
及时的知道之后怎么样？他还是这样吗？还是会这样，但是他会缩短，会更降低。
พอนึกออกไหมคะ
大概明白吗？
ไม่เป็นไร
没关系的，
ดูไปเหอะ ใช้ดูลมหายใจใช่ไหม
就去观吧。
ดูลมหายใจแล้วก็มีพุทโธด้วย
ใช่
แต่ตอนนี้อายุมากแล้วแบบก็เลยใช้เดินจงกรมเพราะว่า
เก่งนะ
ก็เลยกลับเปลี่ยนกรรมฐานค่ะ
ใช่แต่ยังชอบที่จะดูลมหายใจแล้วบริกรรมอยู่
很厉害，但是依然喜欢观呼吸和念诵，对吧？
ใช่ไหม
是，观呼吸要念不懂，
还是依然喜欢这个，
เออ
ดูลมหายใจแล้วก็พุทโธ
对吧？
ใช่ใช่
但是。
เดี๋ยวอย่าเพิ่งทำให้ดูเลย เอาหลักให้แม่นก่อน
先不要，先不要，先要牢记原则，抓住
หลักให้แม่นก่อนนะคือสิ่งที่ทำอ่ะ
原则。你做的呀
มันไม่ผิดหรอก แต่ว่าถ้าเราทำแล้วเรารู้ทันเห็นจิตที่มัน
是没有错的，但是如果我们做了之后，看到心，及时的看到心，
วิ่งเข้าไปจับที่ลมหายใจก็ได้หรือ
跑去抓住呼吸也可以，或者是有的时候
บางที มันมีคำบริกรรมเพิ่มขึ้นมา
它有念诵增加进来，
จิตไปแนบอยู่ที่คำบริกรรมก็รู้ทัน
心跟念诵粘在一起，也及时的知道。
ถ้าทำแล้วรู้ทันได้อย่างเงี้ย
如果做了之后可以这样及时的知道，或者是看到各种各样这个境界来呈现，
หรือเห็นสภาวะ ต่างๆที่มันแสดงอยู่ มันแบบนั้นก็ใช้ได้
那样也是可以的。
ส่วน
至于
ตอนที่
当
เรามาฝึก ร่างกายเคลื่อนไหว
你来训练身体动、
หยุดนิ่งเนี่ยนะ
停，
มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่า
也是可以获得利益的，因为
พออายุเยอะเนี่ย
年纪大了，
มันจะโมหะแทรกง่าย
他就会有痴，很容易掺杂进来。
เวลานั่งดูลมหายใจถ้าสติไม่ทันนะ
当打坐观呼吸，如果觉性跟不上的话，当禅定
พอสมาธิ ล้ำนะ มันจะ
超前了，他就会
หลับ
睡着，
มันจะเคลิ้มง่าย
他就会很容易昏沉。
ฉะนั้น
因此啊，
การเคลื่อนไหวเนี่ยมันจะช่วย
动它就会帮忙，
ให้
帮忙让
ความรู้สึกตัวมัน
觉知自己更加的清晰，
ชัดขึ้น เกิดได้บ่อยขึ้น
更常常的升起。
เพราะฉะนั้นหลวงพ่อจะแนะนำว่าคนที่มีอายุว่า
因此，龙婆就会
ให้เคลื่อนไหวเยอะๆสังเกตไหมว่าเวลานั่งปั๊บคนมีอายุอะนั่งสักพักนึงเดี๋ยวหลับละ
建议年纪大的人要多多的动。观察到吗？当打坐的时候啊，是年纪大的人一会儿他就会睡着了。
เพราะฉะนั้น
因此，
เมื่อกี้นี้ที่บอกอะว่า
刚才您说的，
ทำกรรมฐานอะไรก็ได้นะ
做什么业处都可以，如果先喜欢
ถ้าจิตมันชอบ ทำดูลมหายใจ
观呼吸，
แล้วมีคำบริกรรมพุทโธแล้วจิตมันมีความสุขความสบาย
然后有佛陀，心有快乐、舒服，
แล้วมันมีสมาธิ
然后有沉淀、
มีกำลัง ก็ใช้ได้
有力量，也是可以用的，
นึกออกไหม
明白吗？
แล้วก็
然后，
เวลาที่
当
มาเคลื่อนไหวมาเดินนั่งแล้วพอมีแรงแล้วก็ลุกขึ้นมาเดิน
他动了，当有力量了之后，然后他就起来
เดินแล้วก็กระตุ้นความรู้สึกตัวให้มีสติ
走，走去让他
เห็นไหม ใช้กรรมฐานอันไหนมีสมาธิได้ง่ายก็ใช้กรรมฐานนั้น
刺激觉知自己，用哪一个业处很容易有禅定，就用那个业处。
พอกรรมฐานไหน ที่ทำแล้วมีสติได้บ่อยรู้เนื้อรู้ตัวได้บ่อยจิตเคลื่อนไปแช่ที่ร่างกายก็รู้
当做了之后，有常常的觉性，更加的觉知自己，
จิตลืมร่างกายหลงไปแล้วก็รู้
然后忘记身体也知道，进跑身体也知道，
หลงไปดูก็รู้ หลงไปฟังก็รู้หลงไปคิดก็รู้
没事去看也知道，听也知道，没事去想也知道，这个是有觉性的。
เนี่ยมีสติ เห็นไหมไม่ได้บอกว่า
看到吗？并没有告诉你说
ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง
一定要做某一个，
แต่ทำ
但是
เราต้องรู้ว่าเราทำอันนั้นเพื่ออะไรและอย่างไร
你一定要知道说做什么，为什么怎么做。
นี่หลัก
这个是原则。
ส่วนไอ้จะมาทำให้ดูเนี่ยนะ
至于你要做给老师看呀，
บอกตรงๆ เมื่อกี้ยังคุยอยู่กับอาจารย์
是直话直说。刚才老师还跟
ว่าพวกเราอ่ะพอ
另外的老师聊天说，
หมอนัดทำให้มาทำให้ดูก็อยากจะถ้าให้ทำให้ดูกันหมดละ
阿姜那让
ทุกคน
学员做，然后学员就每个人都想做给老师看，
ขณะที่ทำเนี่ยแล้วพออาจารย์ทักเนี่ยนะ
每一个人给老师做的时候，老师给你点的时候都可以明白，但是要告诉大家的说，那个并不是你心的领悟，那个是老师心的领悟。
มันก็พอมันเห็นได้ มันจะเข้าใจได้ แต่บอกเลยว่าอันนั้นน่ะไม่ใช่ ความรู้ของจิตเรา เป็นของอาจารย์ แล้วพอเราไปทำเราก็อยากจะให้มันทำให้มันเป็นแบบที่ตอนที่ทำให้อาจารย์ดู
当我们做了之后，就努力的想是在老师面前做的那样
มันก็จะดิ้นรน
去做，
จิตมันไม่ได้เรียน
然后就会挣扎，心没有得到学习。
มันเห็นแป๊บเดียวมันยังไม่เข้าใจหรอก
他只是看一下下，他是不明白的，他不理解的。
นึกออกไหมขนาดเราทำภาวนามาต้องนานแล้วก็โอ้โหเห็นแล้วเห็นอีกเห็นแล้วเห็นอีกนะถึงนานๆนะจิตมันเริ่ม
很多修行很久的人，然后不断的、不断的去看，看了又看，看了又看，他才明白。
เข้าใจ ทั้งที่สภาวะนั้นเกิดมาตลอดเวลาแต่มันไม่เข้าใจมันไม่เคยเห็น
然后他一直有这个境界升起，我们
แต่วันหนึ่งอยู่ๆเนี่ยจิตมันมีกำลังแล้วมันเห็นบ่อยๆ
不曾看到，我们就
มันปิ๊งขึ้นมาแล้วมันเข้าใจอ่ะ
记不住。当有力量了之后，然后它升起了之后，我们是理解明白的，
เนี่ย มันถึงจะเป็นปัญญาของเราเอง
那个就是我们自己的智慧了。
ไม่มีทางลัด
没有捷径，
ยกเว้นว่ากรณีที่ทำไว้แล้วไม่เห็นไม่เข้าใจ
除非我们没有看到、不明白，
โดน เขาเรียกอะไรล่ะ ทำผิดอ่ะ แล้วก็ไม่รู้
是我们修错了也不知道，然后
แล้วก็ทำแล้วทำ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 มากขึ้นเนี่ย
不断的在做，做的更多，他就会错的更多。
มันก็จะผิดมากขึ้น สิ่งนี้มีประโยชน์ที่จะให้พ่อแม่ครูอาจารย์
这个是高僧大德来告诉
เห็นและทักอ่ะ
我们，来指点我们，这个是
มันจะได้เข้าใจแล้วไม่จมเข้าไปอยู่ใน
有用的，然后
สิ่งที่ผิดนั้น
不会一直沉浸在
ต่อนานๆ แต่ถามว่า
那个错误里面很久。
โดยหลักแล้วกรรมฐานนะใช้หลัก
但是至于
อย่างที่หลวงพ่อสอนนี่แหละ
这个原则，业处的原则，
ทำกรรมฐานอะไรนะแล้วมีสติบ่อยเนี่ย ได้
做了什么业处，然后很容易有觉性，
ถามว่ามีแค่นี้นานๆมีทีก็
然后久久的才有一次，
นานๆมีทีก็โอเค
久久的一次也是可以的。
ทำไปเถอะอดทน เดี๋ยวมันจะค่อยๆเห็นบ่อยขึ้นบ่อยขึ้น
先去做，然后先忍耐，慢慢的就会更长的看到。
มันไม่สามารถทำปุ๊บเห็น
他是不可能马上做
ได้บ่อยๆได้เลย
一下就马上就可以常常的看到了，
เพราะจิตมันยังต้องพัฒนาต้องมีคุณภาพมากพออะ
因为心要有足够的品质，
ใช่ไหม แล้วสิ่งที่เราฝึกเนี่ยพัฒนาอะไรพัฒนาให้จิตมันมีกำลังมากขึ้น
然后我们训练提升什么，
ให้จิตมันมีเห็นสภาวะได้บ่อยขึ้น
让心更有力量，让心
มีสติบ่อยขึ้น
常常的看到境界，常常的有觉性，
และมันจะค่อยๆมีสมาธิเกิดขึ้นเอง
它就会慢慢的有自行升起的禅定，
ใช่ไหม
对吗？
เพราะฉะนั้นคนต่อไป
因此啊，下面的人，
หลังๆอะนะ วันอื่นๆไม่ต้องมาบอกนะว่าจะทำให้ดู
之后的人不用说，要做给老师看了。
<laughs> รีบดักคอไว้ก่อน
เซียมซี
先给大家打个预防针。
จริงๆอะมันอย่าไปคิดเยอะที่ทำอยู่อะใช้ได้อยู่
事实上，你没有想很多，你做的是可以修的是可以的，
แต่อะไรรู้ป่ะ
但是
เพราะรู้สึกว่าตัวเองอายุเยอะแล้วอ่ะ
你觉得你自己年纪大了，害怕慢，
กลัวช้า กลัวไม่ทัน
害怕跟不上，
เนี่ยตรงนี้กิเลสให้รู้ทัน
这一点是烦恼习气，要及时的知道，
ไม่ต้องกลัว
不用害怕，
อดทน
忍耐，
ทำไปทุกวันสม่ำเสมอ
去修，每一天持之以恒。
จิตที่มันได้มีการเรียนรู้และพัฒนาเนี่ยนะ
心它得到学习了之后提升，
เวลาคับขันน่ะ จิตมันจะดำเนินของมันไปตามความคุ้นชิน
紧急的时候，心它就会随顺之前的惯性。
เราคุ้นชินที่จะคอยรู้สึกตัวและมีสติ
我们之前的惯性是觉知自己有觉性的话，
มันก็จะดำเนินตามที่มันคุ้นชิน
它就会跟随这个惯性，
และมันเกิดสมาธิขึ้นมามีฝึกจนจิตตั้งมั่นได้
然后有禅定升起，然后有安住的心升起，
มันก็จะคุ้นชินเข้าไปในร่องนั้น
它就习惯进到那个频道，
มีสติ
有觉性，
ที่เป็นอัตโนมัติสมาธิอัตโนมัติเกิดขึ้น
是自动自发的觉性和禅定升起，
เห็นธาตุขันธ์ทำงานธาตุขันธ์เป็นสิ่งที่
看到蕴工作，
จิตไปรู้เข้า
蕴是被心觉知观察的对象，
แยกธาตุแยกขันธ์ได้มันเจริญ
分离蕴可以了，
ปัญญาได้
是可以开发智慧的。
เดี๋ยวมันพัฒนามันเดินของมันเอง
它就会自行的往前走。
อาจารย์ยกตัวอย่าง
老师举一个例子，
อาจารย์ก็ภาวนาอย่างพวกเราเนี่ยแหละช่วงแรกๆ
老师也是这样修行的，一开始的时候啊，
ปี53
53年，
ภาวนากับหลวงพ่อมาประมาณ 2-3 ปี
和龙婆学习了2到3年。
วันหนึ่งตกลงมา
有一天
จากที่สูง
从高处摔下来，
แล้วหัวฟาด
然后头撞到地上，
จิตมันตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูคนอื่นวิ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะเรานอน
心安住变成知者观者，其他人乱糟糟的，但是
ให้คนอื่นก็วิ่งหารถพยาบาลมาขนเอาเปลมายกเราไปแล้วก็นอนมอง
我们就是这样睡着，然后去到医院，然后
ไปโรงพยาบาลแล้วก็นอน
也是被人抬着，然后到医院也是
ดูจิตดูกายดูใจไปจิตมันทำงานของมันเองเลย
躺着，然后看身心的工作，心是自行运作的。
ถามลุกขึ้นมาได้ไหมลุกไม่ได้หมุนบ้านล้มเหมือนตุ๊กตาล้มลุกมันก็ลงไปนอน
问说起得来吗？起不来，特别的晕，然后起来就又昏倒，起来又昏倒，
เดี๋ยวมันก็ลุกขึ้นมาอีกที่มันลุกขึ้นมาเพราะอะไรรู้ป่ะมันเห็นเลย
一会儿又昏倒。看到什么？
จิตมันกลัวมาก
看到心非常的害怕，
มันกลัวว่าไอ้ร่างกายเนี้ยที่ไม่สามารถที่จะ
害怕说这个身体是
ลุกได้แล้วไปไหนได้เนี่ย
没有办法起来，再次起来去到哪里，
จิตมันจะติดอยู่ในเนี้ยไปไหนไม่ได้ เห็นไหมมัน
心就会
เห็นชัดเลยว่ามันคนละอันกัน
困在这个身体里，哪都去不了，然后就会看到它是不同的部分，
จิตมันก็เลยตั้งมั่นขึ้นมาเป็นผู้รู้ผู้ดู
心它就会安住起来，是知者观者。
วันรุ่งขึ้นเจอหมอนัทหมอนัทบอกโอ้ยพี่นิด
后见到阿姜那老师，阿姜那老师就说：“
จิตตั้งมั่นมาก
哦，阿姜尼，你的心非常的安住啊，
<laughs> ทั้งที่เจ็บป่วยแทบตาย
就即便你是已经病痛到这样，
ไม่ต้องกลัว
不用害怕。”
อย่างที่หลวงพ่อเคยเทศน์หลายๆคนที่เกิดอุบัติเหตุอะ
龙波之前
แล้วภาวนามาเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
有说到，说他发生，有很多人发生意外的时候，他是可以
พอตอนที่มันเกิดภาวะคับขัน
修行的，
จิตมันจะทำงาน
紧急的时候，
มันจะ
心它是可以自行
ภาวนาเหมือนอย่างที่มันเคยฝึกมา
这样的，因为心是这样一路
มันไปตามความคุ้นชิน
训练过来的，它就会随顺这样的习惯和惯性，
ห้ามไม่ได้นะที่มันจะกลัวใช่ป่ะ
禁止不了。你害怕对吗？
กลัวเป็นอะไร
害怕是什么？
กลัวเป็นโทสะ
害怕是嗔心，
กลัวเป็นกิเลส
害怕是烦恼习气，
ทำหน้าที่ยังไง
它是什么样的职责？要去及时的知道它。
รู้ทันมัน จะเดินให้ดูอีกไหม
也还要走给老师看吗？
เห็นไหม
看到吗？
ใจอะอยาก
心想要，
แต่ก็แหมอาจารย์พูดมาตั้งเยอะละ
但是觉得说，哎，老师已经说了很多了呀。
จริงๆร่างกายเคลื่อนไหวอยู่ตอนนี้ร่างกายนั่งอยู่รู้สึกไหม
事实上，身体在动，现在身体在坐着，感觉得到吗？
นั่งอยู่รู้สึกไหมพยักหน้ารู้สึกไหม
坐着感觉到吗？点头感觉到吗？
เนี่ยถ้ารู้สึกได้อย่างเงี้ย
如果可以这样觉知的话，
ร่างกายมีอยู่อะ
身体存在，
แต่ตอนที่ร่างกายนั่งอยู่ก็ไม่รู้สึก
但是当身体坐着也没有觉知，
ร่างกายเคลื่อนไหวก็ไม่รู้สึกแสดงว่าอะไรตอนนั้น
身体动也没有觉知，说明什么？那一刻呀，
หลงมาดูหลงมาฟัง
迷失去看，迷失去听，然后迷失去想，
แล้วก็หลงไปคิดแล้ว ใช่ป่ะ
对吗？
ถ้าเห็นอย่างนี้ได้ถูกแล้ว
如果这样可以看到，那就正确了。
เวลาเดินก็เหมือนกัน
当走的时候也是一样的，当走的时候用什么？用身体走，
เวลาเดินใช้อะไรเดินร่างกายเดิน เดินแล้วรู้สึกถึงความมีอยู่ของร่างกายร่างกายที่เคลื่อนไหวไป
走了之后觉知身体的存在，身体在动，
เจตนาจะรู้สึกร่างกายเยอะก็จะเข้าไปแช่ไปจับ
刻意要去觉知身体很多，那就进去
บางทีไปที่เท้าเท้าขวาคือ
抓着，然后到脚上，
เท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายจิตลงไปแช่อยู่ที่เท้า
左脚右脚，左脚右脚，他去浸泡在脚上，
แล้วก็รู้ห้ามมันไม่ได้
也知道禁止不了。
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ลืมเท้าซ้ายเท้าขวาลืมร่างกาย
一会儿又忘记了，忘记了左脚右脚，忘记了身体，
ได้ยินเสียงอะไรหลงไปแล้วไปฟัง
听到什么声音，然后就迷失去听了，
แล้วก็หลงหาเสียงอะไร
然后迷失去找是什么声音，
เนี่ยหลงเพราะลืมร่างกายแล้ว
这个是迷失，因为已经忘记身体了。
แล้วรู้ว่าอ้าวหลงไปแล้ว
然后知道说，哎，已经迷失了，
ไม่เป็นไร
没关系，
หลงเป็นครู
迷失是老师，
จิตมันรู้จักแล้วว่าอ๋อแบบนี้คือหลง
心已经认识了，说，哎，这样是迷失。
ที่มันหลงก็คือเกิดจากการที่มันลืมกรรมฐาน
他迷失是源自于他忘记了业处，
ที่มันตั้งใจว่าตรงนี้จะเป็นเครื่องอยู่เครื่องอาศัยของมัน
就是刻意说，这个业处现在是我们要去观察的，
พอมันลืมก็คืออะไร
他忘记了是什么，已经是迷失了。迷失去哪里？
หลงแล้ว แล้วหลงไปทางไหน หลงไปทางตาหูจมูกลิ้นกายทางใจคือหลงไปคิด
迷失去眼耳鼻舌身还有心去迷失去想，是六个根门，
มีอยู่6 ช่องทาง ไม่สำคัญว่ามันจะ
不重要说他
คิดเรื่องอะไร
想的是什么，
ดูอะไร
看什么，
เสียงอะไร
什么声音，
กลิ่นอะไร
什么味道，什么
ร่างกาย
身体的
เย็นร้อนอ่อนแข็งยังไง
冷热硬软。
แต่สำคัญว่าขณะนั้นรู้ไหมว่าจิตมันหลงไปทางนั้นไปแล้ว
但是重要的是知道说
ทั้งหมดนี้คือการออกนอกทั้งสิ้นเพราะมันลืมกรรมฐาน
心已经迷失到那个了吗？所有的全都是迷失了，因为他已经忘记了业处。
แต่ถ้ารู้อยู่
但如果知道说
เห็นแล้วหลงแล้วรู้ปั๊บ
看到迷失了，知道
จิตมันจดจ่ออยู่ที่กรรมฐาน
心马上他去关注于业处，
เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็อ้าวหลงไปละไม่ชอบที่มันหลงบ่อยเพ่งกรรมฐานก็รู้เห็นไหมมีแต่คำว่ารู้
一会儿他就说，哎，又迷失了，又不喜欢，常常的迷失，紧盯业处也知道，看到吗？有的只是知道，并没有告诉你说
ไม่ได้บอกว่าห้าม ไม่ให้หลงหรือห้ามไม่ให้เพ่ง
禁止不让他迷失，或者是禁止不让他紧盯，因为他禁止不了。
เพราะห้ามไม่ได้จิตโดยธรรมชาติ
心自然的状态
ฝึกได้แต่
是可以训练的。
มันเป็นอนัตตาเหมือนกัน
เวลาสงบแล้วก็ไม่ได้ยึดความสงบเนี่ยเขาควรจะเดินปัญญาหรือเปล่า
สงบ
เวลาสงบแต่ไม่ได้ไปยึดความสงบอะค่ะ
ไม่ใช่
不是的，
เวลาที่เจริญปัญญาคือมันจะเห็นความจริงว่าสงบก็สงบของมันเอง
当开发智慧的时候，是看到实相，宁静是自行宁静的。
我有觉知到宁静。
ก็เห็นว่าความสงบก็เป็นสิ่งที่จิตไปรู้เข้า
就看到说宁静是被心觉知观察的对象，
แล้วความสงบกับจิตก็คนละอันกัน
然后心和宁静是不同的部分，
เนี่ยเจริญปัญญา
这个是开发智慧。
คือการเจริญปัญญาคือต้องเห็นไตรลักษณ์
开发智慧是一定要看到三法印，
ไม่ใช่เห็นว่ามันสงบ
并不是看到说它宁静，
มันคืออะไรแค่มีสติ
它是什么？仅仅只有觉性看到境界而已。
เห็นสภาวะแค่นั้นเอง แต่สิ่งนี้ฝึกไปแล้วมาเห็นบ่อยๆ
但是这个去训练，
จนกระทั่งเนี่ยโดยไม่เจตนาไม่จงใจสมาธิมากขึ้น
常常的看到，直到他没有刻意，更多的禅定，
จิตตั้งมั่นมากขึ้น ก็จะเห็นเลยว่าความสงบเป็นแค่สิ่งที่จิตไปรู้เข้า
心更多的安住，就会看到说，宁静是被心觉知观察的对象，
ความสงบกับจิตก็คนละอันกัน
心跟宁静是不同的部分。
ความสงบก็เกิดขึ้นของมันเอง
宁静
จิตที่ไปรู้ความสงบก็รู้ของมันเอง
是自行升起，觉知宁静的心也是自行的在觉知，
เนี่ยถึงจะเจริญปัญญา
这个才可以开发智慧，
เข้าใจไหมคะ
明白了吗？
เหมือนง่วงซึมอะค่ะ
อ๋อ ก็เดินเคลื่อนไหวเยอะๆ
那就去走，多多的动。
ถ้ามันเหนื่อยมากต้องการพักก็ไปนอนเลย
如果特别累，一定要。
คือเวลานั่งอะมันซึมแต่ว่าไม่เห็น
ไม่เห็นก็
ไม่เห็นดูไม่ทันนะคะ
ไม่เป็นไร เห็นบ้างไม่เห็นบ้างเห็นเท่าที่เห็นได้
ก็เลยซึมไปเลย
那能看多少就观多少。
ก็จะใช้วิธีนี่เลยเคลื่อนไหวสิ
用这个动的方法，
ใช่ไหม
对吗？
พอเคลื่อนไหวมันก็จะเห็นละโอ้เมื่อกี้นี้
当动了之后，就会看到说，哎，刚才呀，
ซึมไปละ หลงไปละ
已经昏沉了，已经迷失了。
เมื่อกี้ตอนนี้ไม่ซึมละ
现在已经没有昏沉了，看到了吗？
เห็นไหมแต่ละขณะก็ไม่เหมือนกัน
每一刹那都是不一样的，
ไม่ใช่ว่าไม่ต้องไม่
并不是说
ภาวนาแล้วต้องไม่ซึม
修行了之后不昏沉，
ภาวนาแล้วต้อง
修行了之后一定
ไม่อะไรเยอะแยะไปหมดเลย
要没有什么很多很多这些的。
แต่มันเกิดขึ้นแล้วรู้ว่ามันเป็นอย่างนั้น
但是它升起了之后，知道它是那样的，这一点才是重点。
ตรงนั้นต่างหาก แสดงว่าอะไรจิตมันได้เรียนได้รู้จักแล้ว
说明什么？心是可以
สภาวะต่างๆเหล่านี้
认识学习了各种各样的境界。
แล้วเวลาที่มี
然后当
ความเจตนาก็รู้
有刻意的时候，也知道
อยากเห็นสภาวะเยอะๆก็รู้เนี่ยกิเลสทั้งสิ้นเลย
想要多多的知道境界，也知道所有的都是烦恼习气。
แล้วเห็นแล้ว
看到了之后，
ใจไม่เป็นกลางก็รู้
心不中立也知道，
เห็นสภาวะบ่อยก็ดีใจชอบ
看到常常的看到境界，喜欢、
เห็นสภาวะ
满意，
นานๆไม่เห็นบางทีก็ง่
长长久久的也看不到境界，然后昏沉懵懵的，
วงซึม ไม่ชอบเห็นป่ะ
不喜欢，看到吗？
ไม่ชอบความง่วงซึม
不喜欢，不喜欢昏沉，
ห้ามมันได้ไหม
可以禁止得了吗？
ไม่ได้
禁止不了。
ถ้าพยายามจะห้ามมัน
如果努力的禁止，
ทุกข์ไหม
苦吗？
สิ่งที่ควบคุมบังคับบัญชาไม่ได้ แต่อยากจะไปควบคุมบังคับบัญชามันน่ะ
没有办法控制，
ก็ทุกข์อะสิ
你一定想办法去控制，
แต่ถ้าหากว่ามันง่วงซึม
那肯定会苦啊。但如果他昏沉，
รู้ว่ามันง่วงซึม
知道他昏沉，
รู้ไม่ได้ทำอะไร
知道没有去做什么，
ไม่ทุกข์
不苦的，
ก็เห็นมันแค่สิ่งที่ถูกเห็น
就看到他
รู้ถูกดูถูกเห็นแค่นั้นเอง
仅仅只是被觉知观察的对象而已，
ง่ายกว่ามะ
更容易吗？
แต่จิตมันไม่ฉลาดไง
但是心不聪明啊，
มันก็ต้องดิ้นไปก่อน
他就会先挣
ดิ้นจนมันแบบดิ้นไม่ไหวแล้ว
挣扎直到他挣扎不动了，愿意接受了，
ยอม ตอนนั้นแหละ
那一刻，
สิ่งที่เราสะสมมา
我们累积过来的，
มันจะค่อยๆทำงานของมันออกมาให้จิตได้เรียน
它就会慢慢的工作，然后心它就可以得到学习。
เห็นไหมไม่ต้องเดินให้ดูแล้ว
看到吗？已经不用经行给老师看了。
แต่จริงๆไม่ใช่ว่าไม่อยากทำให้นะ
但是事实上说，并不是不想让你做，而是说，
แต่มองว่าอะไรที่ทำแล้วมีประโยชน์มากกว่า
问说哪一个做了之后更有益处，要有原则，
เอาหลัก ให้แม่น แล้วลองลงไปลงมือฝึกฝนพัฒนาเอง
原则是牢，
แล้ว
然后自己去
มันจะเข้าใจเอง
训练提升，他就会自行明白，明白吗？
นึกออกปะ